ก็แค่หาแผ่นสวยๆ มาแปะแปะใส่อาคารง่ายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จ
การทำฟาซาดเรามี 8 ขั้นตอนดังนี้
1. อาคารเก่าหรืออาคารใหม่ ต้องประเมินโครงสร้างที่ถูกต้องสำหรับการเลือกแผนที่ วัสดุ 2. ต้องคำนวณโครงสร้างให้เหมาะสม ประเมินจุดรับของอาคาร แล้วเลือกอุปกรณ์กับโครงสร้างเหล็กที่เหมาะสมกับอาคารนั้นๆ 3. การคำนวณทิศทางลม แสงแดด น้ำหนักที่ต้องสอดคล้องกับอาคารว่าอยู่ทิศทางใด ต้องส่งผลดีให้แก่เจ้าของอาคาร 4. ภาพลักษณ์ของอาคารและความชื่นชอบของเจ้าของ ต้องเป็นไปตามความต้องการ ส่งเสริมธุรกิจของลูกค้าได้ดีเยี่ยม
5. ทีมผู้ออกแบบวิศวกรและช่าง รวมถึงเครื่องจักรที่ได้คุณภาพ จะช่วยผลิตชิ้นงานพิเศษให้กับลูกค้าทุกโปรเจกต์ครับ 6. การรับประกันและความรับผิดชอบ รวมถึงชื่อเสียงของเรา เป็นสิ่งที่จับต้องได้จริง และมีตัวตนครับ เรามีวัสดุอุปกรณ์และชิ้นงานตัวอย่างจริง ให้คุณลูกค้าได้เห็นและสัมผัสเพื่อช่วยในการตัดสินใจครับ
กระบวนการที่รวดเร็ว ฉับไว และผลงานที่มีคุณภาพ
แน่นอนทั้งหมดนี้วันสยามพร้อมทำเพื่อคุณ